สวัสดีครับและนี่คือรายการมีโลโบรายการที่คนดูดี2คนจะมาทำอาหารให้ทานกันทานง่ายๆที่คอนโดคุณเองนะครับและผม
เป็นปลื้มมาก
โอ้โห ทัพทิมนาฬิกานั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะทำอะไรกันแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะเรามาดูส่วนผสมก่อนดีกว่า
ยังไม่ตั้งชื่อทำได้ไงคะ
ทำได้แน่นอนง่ายๆที่บ้านคุณเองแค่มีโลโบ
ว้าว
2 in 1 นะครับผมเครื่องต้มยำพร้อมกะทิเข้มข้น
โลโบ มีกะทิในซองด้วยเหรอ
กะทิในซองไง
ว้าว
และนอกจากโลโบที่ขาดไม่ได้แล้วนะครับเรามีส่วนผสมหลักคือ เบคอน เห็ด3อย่าง และนี่คือปลาเส้นหาง่ายๆที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านและสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือ
ปลาเส้น
แป้งข้าวเจ้านั่นเองมาเรามาเริ่มทำเลยดีกว่าครับ
แต่เอ๊ยยังไม่มีเตากงเตาแก๊สอะไรเลย
ผมบอกแล้วว่าไม่ยากเพราะเราทำกันง่ายๆที่บ้านเองด้วยไมโครเวฟครับผมโอ้โห
ง่ายขนาดนั้นเลยวิธีการล้างเห็ดที่ถูกต้องเนี่ยคือเอาเห็ดนะคะแล้วก็เปิดน้ำค่ะแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่คือวิธีที่ถูกต้องที่สุดในโลก ทำไมต้องหั่นแบบนี้ด้วยคะ
อ๋อแน่นอนครับก็ต้องหั่นแบบนี้สิถึงจะสวยถูกไหมฮะ
ไม่เห็นจะสวยเลย
มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะไม่ใช่สามเหลี่ยมเห็นไหมแป้งข้าวเจ้า
เป็นแป้งเชื้อพระวงศ์ค่ะเพราะว่าเป็นข้าวเจ้า
เจ้าเทแป้งใส่ไปเลยนะฮะง่ายๆเสร็จแล้วใส่น้ำ น้ำเปล่าน้ำดื่มสะอาดของเรานี่นะฮะผสมน้ำกับแป้งให้เข้ากัน โอเคต่อไปเป็นคิวของพระเอกของเรานะครับนี่คือโลโบเครื่องต้มยำผสมน้ำกะทิเข้มข้น 2 in 1 นั่นเองนะครับ นี่คือ
โอ้
เครื่องต้มยำเข้มข้นตราโลโบนั่นเองนะครับผม
ว้าว
เราก็จะผสมน้ำลงไป โอเคครับผมโลโบในซองของเราได้กลายมาอยู่ในชามเรียบร้อยแล้วนะครับผสมน้ำด้วย
ว้าว
เนื่องจากเราจะต้องทำให้มันละลายก่อนด้วยไมโครเวฟเราก็ใส่น้ำไปประมาณหนึ่ง มา และนี่คือโลโบน้ำเครื่องต้มยำเข้มข้นนะครับผสมน้ำกะทิเรียบร้อยแล้วในซองนะครับผม
โอ้โห เดือดเลยอ่ะ
เห็นไหมไม่ต้องใช้หม้อเราอุ่นได้ในไมโครเวฟโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำให้มันข้นขึ้นด้วยแป้งข้าวเจ้านั่นเองนะครับใส่เข้าไปเลย
ว้าว เราก็ต้อง คนไปด้วยใช่ไหมคะ
โอเคต่อไปถึงเวลาของเนื้อสัตว์แล้วนะครับนี่คือเบคอนที่เราเตรียมไว้นะครับผม
กี่นาทีคะ
3 นาทีครับผม นี่คือน้ำราดของเราที่ทำจากต้มยำนั่นเองนะครับผมใส่กับเบคอนต้มยำเครื่องต้มยำโลโบ 2 in 1 นะครับมีกะทิในซอง
หั่นเห็ดนะคะเอาเห็ดอะไรบ้างคะอันนี้ไม่หั่นแล้วนะ
ตอนนี้เรามี3อย่างอย่างเห็ดเข็มทองเนี่ยมันเปราะบางมากเราจะหั่นแค่ครึ่งเดียว
เห็ดเข็มทองมันเปราะบางมาก
ครึ่งไปเลย เราจะมาลวกเห็ดกันก็คือเราจะลวกเห็ดด้วยวิธีใหม่คือการใช้ไมโครเวฟนั่นเองนะครับบอกง่ายๆ
ใช้ไมโครเวฟลวกเห็ด
โอเคครับผมตอนนี้สุกแล้วนะฮะ โอเคแล้วนี่คือเห็ดที่เราลวกด้วยไมโครเวฟนั่นเองนะครับผม เรามาเตรียม สิ่งที่สำคัญอย่างนึงนะครับผม นั่นก็คือปลาเส้น ฟริโชนั่นเองตอนนี้
เทเห็ดก่อนไหมคะ
เราจะเทเห็ดใส่จาน พอละ
ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เผ็ดมาก
ใส่มากไป นั่นเอง
ทุกอย่างมีอยู่ในออฟฟิศหมดเลยค่ะ
แล้วเราจะราดเห็ดหน่อยนึง
แทนแทนแท
แล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้เราให้ชื่อว่า
น ราดหน้าขอ 3 คำ
ขอ 3 คำมีโลโบนั่นเองนะครับผม
ขออีกทีค่ะมีโลโบ
มีโลโบ ขออีกทีมีโลโบขออีกทีมีโล
มีโลโบ ขออีกทีพอแล้ว
นี่ทำยังไงที่บ้านตัวเองครับด้วยโลโบ 2 in 1 เครื่องต้มยำและน้ำกะทิในซอง
เย
เฮ้
้
อร่อย
อร่อย
สไตล์โลโบ
ขอ3 คำค่ะมีโลโบ
มีโลโบ